ช่วงนี้เป็นฤดูผสมพันธุ์นะฮะ สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูกิ้งก่าประหลาดนะครับ ดูว่าเขาประหลาดยังไงฮะ นี่ครับลำตัวเขาหงิกงอนะครับ เราไล่ลงมาดูถึงหางนะฮะ นี่ตรงโครงหางนี่หงิกงอเยอะมากฮะ ส่วนปลายหางก็ปกตินะฮะ กิ้งก่าตัวนี้เป็นกิ้งก่าคอสีฟ้าเพศเมียนะครับ เขาน่าจะพิการครับ แล้วนอกจากนี้เขาน่าจะกำลังอุ้มท้องฮะ ท้องเขาน่าจะมีไข่ ประกอบกับเขาพิการ ก็เลยดูร่างกายผิดรูปไปนิดฮะ ก็ยังโชคดีฮะที่เขารอดชีวิตมาได้ ตัวเขาก็เหมือนกิ้งก่าทั่วไปนะฮะ แต่มีลำตัวหงิกงอกับโคนหางหงิกงอนะฮะ ปกติวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก คนไทยก็จะชอบสัตว์แบบนี้นะฮะ ถ้าเราตีเป็นเลขก็ น่าจะตีได้หลายแบบนะฮะ อาจจะต้องนับหนามตรงคอและหลังฮะ ว่าหนามมีกี่ซี่ฮะ แล้วก็น่าจะซื้อลอตเตอรี่ได้ฮะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดในโน้ตบุ๊กแล้วนับดูฮะ จะซื้อลอตเตอรี่สักคู่ฮะ เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง เขาน่าจะพิการเพียงร่างกายนะครับ อย่างอื่นน่าจะปกติดี และเรื่องหัวใจก็น่าจะปกติด้วยครับ นอกจากนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆก็ได้ฮะ ดูตัวผู้ที่อยู่ข้างๆฮะ ตัวผู้แสดงอาการว่าพิศวาสอย่างขาดดิ้นเลยนะครับ อย่างนี้เรียกว่าถึงร่างกายจะพิการ แต่หัวใจยังสู้ เรื่องของหัวใจ คงไม่มีอะไรขวางกั้นได้นะครับ ไม่ว่าคนหรือสัตว์นะครับ เท่าที่สังเกตเธอก็น่าจะพึงพอใจกับเจ้าหนุ่มตัวนี้มากๆฮะดูพองตัวใส่เจ้าหนุ่มใหญ่เลยฮะช่วงนี้เป็นฤดูผสมพันธุ์นะฮะมีพองตัวพองคออ้าปากชัดเจนเลยฮะมีการหลับตาพริ้มใส่คุณผู้ชายด้วยนะครับ ไอ้หนุ่มคงเคลิ้มน่าดูนี่ครับ เจ้ารูปหล่อของเราผงกหัว เรียกร้องความสนใจจากคุณเธอ แสดงว่าเธอก็เสน่ห์แรงไม่เบานะครับ ขอให้น้องเขาอยู่รอดปลอดภัย มีลูกวางไข่ให้ลูกเกิดมาเป็นเด็กที่ดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ